นี่ โอ้โห น่ามีสอง สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้ว กับผมเอก Channel สำหรับวันนี้ ผมจะพามาตก กุ้ง กลับมาตกกุ้งที่แม่น้ำบางปะกงเช่นเคย หมายที่เราจะไปในวันนี้ก็จะเป็นหมายเดิมๆนะครับ ก็คือ ช่วงเช้าเนี่ยน้ำมันขึ้น มันกำลังจะไหลลงเนี่ยเราจะต้องตกให้ชิดตลิ่งไว้ก่อน หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะเริ่มลงไปตกกองหินนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูเหยื่อที่เราแบ่งเอาไว้ นะครับ ที่เราทำการแบ่งแล้วเราก็มาทยอยใช้เนี่ยครับ ใส่ มาแบบนี้ แล้วเราก็จะหยิบ หยิบมาใช้ทีละหนึ่งถุงนะครับ นี่เราก็เก็บไว้ นี่ครับ กระติกที่ผมบอกก็คือเราจะ เอาเหยื่อมาใส่กระติกนี้แล้วทยอยใช้ นี่ฮะเหยื่อที่เราฟรีซไว้ก็ยังคงสดอยู่ เราก็จะแบ่งใช้ประมาณเท่านี้ ครับ เดี๋ยวเราไปเข้าหมายกันเลยครับ วิธีการเกี่ยวครับ ก็เหมือนเดิม เกี่ยวจากหาง มาหัวนะครับ แล้วก็เด็ด เด็ดส่วนแข็งๆออกครับ ให้เหลือเฉพาะมันกุ้ง เช้านี้ค่อนข้างมีลมนะฮะ ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงเดี๋ยว ต้องคอยติดตาม นะฮะสมาชิกมาเพิ่มอีกหนึ่งลำ
ร้อยสามขายอยู่
น้าต้องฮะน้าต้องบ้านใหม่ ยังไม่เห็นหน้ากุ้งตัวแรกเลย
ยังเลย
ยัง
ไม่ได้นี่นะ
นี่แหละนี่แหละ ดูเอาขึ้นมาดูหน้าหน่อยสิ ตัวไม่ใหญ่แต่เกี่ยวสายตัวเองอ่ะ อืมทุลักทุเล
จากทำงานมาทั้งสัปดาห์ โคตรเหนื่อย
นี่ ตัวแรก เปิดหัว เข้าหมายเลย ตัวแรกมาแล้วครับ โอ้
สบายใจเสร็จ
ดูตัว
กุ้งมีตัวป่ะ วันก่อนไปตกที่
ปล่อยฮะ
ได้ได้ปลาแดงมาก
ไม่โดนเลย
ๆเอ้ยนี่ใช่กุ้งมาก
ตัวที่สอง
อืมเรื่อง
นี่ได้ตื้นสองตัว
อยู่ในเงี้ยป่ะ เลี้ยงในตู้
อะไรวะเนี่ย โธ่ นึกว่ากุ้ง โอ้โหปล่อย อ๋อ
วันนี้น้ำลงยาวเลย
วันนี้น้ำขึ้น น่าจะสองโมงสามโมง กินเหยื่อหมดเลย โอ้โห สายนี้ โอ้ย
ยอดกล้ามยาว
ถึงก็ต้องถึงก็ต้องกลับฝั่งอ่ะ
กินคันโยกเลยอ่ะ
เออ โอ้โห
ไอ้
เกือบสองขีดได้มั้งเนี่ย หน้ามีสอง ลมเข้าแล้วฮะ เรียบร้อย อืม กล้ามเขียวปิดเลย <laughs> โอ้โห ตอนนี้
ไม่ได้ สามหน่วยแล้วเหรอ
สามแล้ว
สามหน่วยด้วย
ตามหาหน่วยที่สี่กัน
เราต้องเปิดตามหาตัวที่สี่เรายังตามหาตัวที่หนึ่งเจอเลย โอ้ยเรา เออ
แน่นึกว่ามาตกหมึก ลมยังก็อยู่ทะเล
ต้องตัว ไม่น่าจะร้อนแล้วนะวันนี้
ฝนตก ฝนตกใช่ไหมเนี่ย
ไม่น่าจะร้อนแล้วนะวันนี้
ชุ่มฉ่ำ โอ้ยหลุดเหมือนกันว่ะ เก็บ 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 เก็บของใส่กระเป๋ากันน้ำก่อน มาแล้ว จะเปียกทั้งหมด มี เตรียมตัวรับแรงปะทะ โอ้ย ไม้งอเลยฮะ
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams
โดนฝนอีกแล้ว
That's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible.
อ๋อหา ผล
If you just believe, you could be so remarkable.
โดนสะเก็ดสะเก็ด
นี่ขนาดสะเก็ดนะเนี่ย
สะเก็ดของพายุฝนตกแดดออก
ถ้ามาเต็มๆตาย
ถ้ามาเต็มๆต้องใส่จะไป ไปแปะตะลิ่ง
โอเคเคลียร์
ฟ้าเปิด
เอาเปิด
ลุย ย้ายหมายดีกว่าครับ
รอเหรอ
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
ย้าย
I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
น้ำด้านหน้า ลมนี้ ดูกองมาแล้วเหรอเนี่ย
เริ่มมาฮะ
ยังไม่ได้แล้วตัว ตรงนี้ก็มีอย่างแบบ ต้นแรกโอ้โหไม่หยุดครับผม เดี๋ยวยกเดี๋ยวยกครับ
ไม่ไหวฮะ ลม
ตั้งแต่หน้าวัดคุณไล่ไปถึง
ขึ้นดีกว่า
ใช่เลยบางตลาด แถวๆวัด
เฮ้ยสี่ตัว
เจ้าถิ่นกันหมด
ไตยังบ่นเลยอะไตบอกว่าไม่ไหวแล้ว
มานี่น่ากลัวมากเลยบางผมว่า
เออแม่เรามาทีไรพายุเข้าทุกทีเลยว่ะ ผลงาน อืม
อ่าหลัง ผลงานกี่ชั่วโมง
กี่โมงเนี่ย
เก้าโมง
เก้าโมงอะ
สองชั่วโมง
สองชั่วโมง ห้าตัว
ไปย่างดีกว่า
ลมขนาดนี้ ไต่กลับบ้านแล้ว ไต่บอกนอนดีกว่า